มันเอาไปทำอะไรได้บ้าง และจะดูแลรักษามันอย่างไร กฎข้อห้ามกฎข้อปฏิบัติมีท่านจะต้องรู้ท่านจะต้องเรียนรู้ก่อน ไม่อย่างนั้น ใครใครก็เดินเข้ามาใครใครก็เดินเข้ามาเอาสติกเกอร์ไปใช้กันเป็นมั่งใช้เป็นมั่งไม่ใช้ไม่เป็นมั่งดูแลมั่งไม่ดูแลมั่ง มันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับถ้าเราจะสร้างกลุ่ม แล้วมันไม่มีคุณภาพสำหรับตัวผมเองนั้นผมไม่ทำดังนั้นชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะนะครับในการที่ผมคิดแล้วก็ออกแบบแล้วก็ปรุงแต่งเพื่อให้มันมีความมาตรฐาน นะครับเพื่อให้ได้คุณภาพตามมานะครับดังนั้นเราจึงต้องการพิสูจน์ หรือ <coughs> เขาเรียกว่าต้องการทดสอบคนที่อยากจะเอาสติกเกอร์เราไปติด เราต้องพิสูจน์หรือทดสอบท่านก่อน ท่านต้องเรียนรู้เรื่องกฎเกณฑ์กติกา นะครับท่านทักทายเป็นไหม นะท่านพูดคุยกับคนอื่นเขาได้ไหม ท่านมีนิสัยใจคอเย่อหยิ่งไหมท่านมีมิตรไมตรีตามท้องถนนไหม นะครับแล้วก็ท่านได้เรียนรู้เรื่องกฎเกณฑ์กติกาของข้อปฏิบัติข้อห้ามแล้ว นะท่านรับได้ไหม นะถ้าท่านรับได้ ท่านก็ยังต้องเดินก้าวต่อไปคือการที่ทำให้ผ่านการคัดเลือก มันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านจะต้องเรียนรู้กันก่อน นะครับส่วนท่านที่เดินเข้ามาแล้ว นะครับท่านบอกว่ากฎเกณฑ์กติกามันเยอะ ท่านรอไม่ได้ ก็ ไม่มีใครบังคับท่าน ที่นี่ไม่มีใครบังคับท่านนะครับท่านรอไม่ได้มันก็คือปัญหาของท่านมันไม่ใช่ปัญหาของทางชมรม ชมรมก็ยังเดินหน้าต่อแบบนี้ตลอดไปเมื่อเราสร้างกฎเกณฑ์กติกาขึ้นมาเพื่อต้องการคัดเลือกคน นะครับเพื่ออะไรต้องคัดเลือก เพื่อต้องการ สมาชิกที่มีคุณภาพ ที่ดูแลสติกเกอร์ได้ใช้เป็นและรักษาได้ ถ้าเราได้มา ท่านใช้ไม่เป็นท่านก็จะเอาไปสร้างปัญหาสุดท้ายแล้ว ชมรมมันก็ไปไม่รอดอยู่ดี ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างทุกที่เขามีกฎเกณฑ์กติกาของเขาซึ่งเขาระบุออกมาไว้แล้วว่ามันดีเขาจึงนำมาใช้ มันไม่มีใครระบุกติกาออกมาทุเรศทุเรศแล้วสังคมรับไม่ได้หรอกมันไม่มีนะครับแม้กระทั่งกฎหมายบ้านเมืองก็เหมือนกัน ที่เขาคิดร่างแล้วก็ออกแบบมานั้นผมคิดว่ามันต้องดีอยู่แล้ว นะครับ ดังนั้นทุกคนก็ต้องทำตาม นะฮะเข้าใจนะครับซึ่งบ้านหลังนี้กฎเกณฑ์กติกาเรามีตั้งแต่แรกจนกระทั่งทุกวันนี้ นะครับแล้วก็ปีนี้ก็อาจจะเป็นปีที่พิสูจน์ได้อะไรอีกหลายต่อหลายอย่างซึ่งมันประจวบเหมาะหลายๆอย่างเลย นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะว่าสติกเกอร์ในการที่จะปล่อย ในปีนี้นั้นก็อาจจะน้อยกว่าปีที่แล้วหรืออาจจะเป็นปีที่เป็นประวัติศาสตร์เลยก็ได้ที่อาจจะปล่อยน้อยที่สุดในสำหรับหนึ่งปีสองปีแล้วก็สามปีที่ผ่านมาปีนี้เป็นปีเข้าปีที่สี่แล้วเหลืออีกประมาณแค่สองเดือนเราก็จะครบสี่ปีแล้ว สติกเกอร์ปีนี้ก็อาจจะปล่อยน้อย นะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ปล่อย ปล่อยครับนะครับ แต่เวลาเท่านั้นที่มันจะพิสูจน์อะไรหลายต่อหลายอย่างซึ่งผมเองก็ต้องพยายามเก็บข้อมูลผมมีวิธีการดูแลผมมีวิธีการทดสอบ ผมมีวิธีการคัดเลือก นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ปล่อยเลย ปล่อยครับแต่เราจะปล่อยให้น้อยลง แล้วก็ทีนี้อยากจะพูดถึงเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ดูผมอยู่สี่สิบหกท่าน นะครับเพื่อนๆครับผมเคยพูดอยู่เสมอว่าชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะนั้นสร้างขึ้นมามุ่งเน้นให้ทุกคน ได้มีโอกาส รู้จักกัน หรือต้องการให้ทุกๆคนนั้นเดินเข้ามาเพื่อสร้างเพื่อนเป็นอันดับแรกถูกต้องไหมครับ ผมบอกกับทุกๆคนอยู่เสมอว่าอย่าโฟกัสแค่สติกเกอร์ถูกต้องไหมครับ ดังนั้น ในยุคนี้ นะครับ ขึ้นซึ่งมันเป็นปีที่สี่แล้ว ผมคิดว่ามันน่าจะมีข้อผิดพลาดน้อยกว่าปีที่หนึ่งปีที่สองและปีที่สาม ข้อผิดพลาดที่มันผ่านมาทั้งสามปีนั้น มันจะมาอยู่ในปีที่สี่ที่เราจะต้องรู้จักปรับปรุง แล้วก็แก้ไขกันใหม่ เราอยากจะให้สติกเกอร์ สำหรับคนที่รักจริงๆรักที่จะอยู่จริงๆรักที่จะทักทายรักที่จะสร้างเพื่อน รักที่จะอยากได้แล้วเอาไปดูแลจริงๆ ไม่ใช่อยากได้ตามกระแส อยากได้ตามเทรนด์ อยากได้ตามใจพอได้แล้วก็ไปไม่กลับมา มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรซึ่งปีนี้มันจะเป็นปีที่พิสูจน์อะไรหลายต่อหลายอย่างมากซึ่งต้องบอกว่า ประสบการณ์ที่ผ่านมาหลายๆปีนั้นมันก็ทิ้งเรื่องราวไว้เยอะแยะมากมายที่ผมเป็นผู้นำในบ้านหลังนี้ผมก็จะต้องแก้ไขและก็ปรับปรุง ถ้าเรายังเดินต่อโดยที่เราไม่แก้ไขและเราไม่ปรับปรุงนั้นผมเชื่อว่าในอนาคตอีกไม่กี่ปีเรียบร้อยเหมือนกัน นะครับ ผมพูดอยู่เสมอว่า บ้านหลังนี้ จะต้องไปอีกไกล บ้านหลังนี้จะต้องอยู่อีกนานแสนนาน นะครับ ถูกต้องไหมฮะ และผมก็ยังมั่นใจว่าผมจะพาบ้านหลังนี้ ให้อยู่กับพวกเราไปอีกนานแสนนาน และบ้านหลังนี้จะต้องไม่ drop rating ลง นะครับบ้านหลังนี้จะต้องมีคุณภาพเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเราทำบ้านขึ้นมาหลังหนึ่ง เราเข้ามาอยู่บ้านตั้งแต่วันแรกรู้สึกเอ้ยบ้านเราสะอาดสะอ้านบ้านเรารู้สึกสวยงาม แต่พอเราอยู่บ้านเราไปนานๆแล้วรู้สึกบ้านเรามันเก่าบ้านเรามันรกบ้านเรามันผุมันพังบ้านเราไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นมาเลย เราจะอยากอยู่บ้านเราไหมครับ เราก็ไม่อยากอยู่ ใช่ไหมฮะ เราก็ไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้แล้วเพราะว่ามันมันไม่ถูกมันไม่ถูกการปฏิรูปเลยอ่ะมันไม่ถูกการดูแลบำรุงรักษาเลยแล้วมันไม่ใหม่เหมือนเดิมมันไม่ดีกว่าเดิมใครจะอยากอยู่ล่ะครับ เหมือนกันกับชมรม ถ้าชมรมเรายังยึดติดกับหลักการเดิมๆอยู่ เราก็แก้มาตลอดนะไม่ใช่ว่าหนึ่งปีสองปีสามปีไม่ใช่ว่าเราไม่แก้ นะครับถ้าเราไม่แก้ผมเชื่อว่าเราไม่มีคุณภาพขนาดนี้ เราก็แก้ไขมาตลอดนะครับพยายามปรับปรุงแล้วก็แก้ไขเพื่อให้มันดีขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยๆแต่ เดือนนี้ปีนี้ นะครับแล้วก็เดือนต่อๆไปสำหรับปีนี้นั้นซึ่งมันกำลังก้าวเข้าปีที่สี่นั้น นะครับอยากจะให้เพื่อนๆได้เข้าใจกฎเกณฑ์กติกาของทางชมรม ว่าเราต้องการคัดคนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะคัดได้ เพราะว่าเราไม่อยากให้เพื่อนๆได้สติกเกอร์ไปใบหนึ่งแล้วเอาไปไว้บนหิ้ง นะฮะหรือเอาไปไว้ที่อื่น หรือเอาไปเก็บเข้ากุ หรือเอาไปเก็บเป็นของสะสม หรือเอาไปแล้วไม่ได้ใช้ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์ นะครับอยากให้ทุกๆคนได้เข้าใจ นะครับโอเคเนาะใครมีคำถามเข้ามาถามได้นะ เดี๋ยวผมขออ่านนิดนึงเนาะ ขอเวลาสักพักถึงจะขอรหัสดาวคุณไก่ขอสติ๊กเกอร์ผมเสน่ห์นะครับ <laughs> คือบางคนก็ยังไม่เข้าใจนะว่าบางบางบางท่านนะฮะบางท่านก็อาจจะยังไม่เข้าใจก็มีนะครับค่อยๆศึกษากันไปเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อยเนาะใครมีคำถามก็เข้ามาถามได้นะครับเนาะก็อย่างที่ผมบอกนะว่า อ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเจอเป็นประจำ นะครับ ผมเคยผมเคยคัดคนออกหนึ่งคนนะครับซึ่งเขามี ความผิด ในฐานสร้างความแตกแยก นะครับ เรื่องเรื่องนี้ที่ผมเจออยู่เป็นประจำแล้วก็ผมก็ยังแก้ไม่หายแล้วก็แก้ไม่ได้ ผมก็เลยใช้วิธีการแก้คือไม่ต้องปล่อยรหัสดาวเลย มันก็เลยไม่เกิดปัญหาแต่ทีนี้มันก็ไม่ใช่ทางออกนะครับนะผมอยากจะพูดให้เพื่อนๆฟังอีกเรื่องหนึ่งว่า ทุกๆครั้งที่เวลาที่ชมรมปล่อยสติกเกอร์ไป นะครับ จะต้องมีคนนู้นโพสต์ จะต้องมีคนนี้โพสต์ จะต้องมีคนนั้นโพสต์ ไม่ใช่โพสต์แสดงความยินดีนะโพสต์แสดงความยินดีนั้นเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคนที่มีน้ำใจงามเห็นเพื่อนเขาได้เราก็ยินดีด้วย นั่นสำหรับคนที่มีน้ำใจงามมีมิตรภาพที่ดีมีความยินดีกับผู้อื่น นะครับถือว่าท่านนั้นมีน้ำใจประเสริฐ มีน้ำใจมีเขาเรียกว่า มีน้ำใจแสดงความยินดีนึกออกไหมครับ แต่ก็จะมีบางท่านนะครับที่เวลาที่ชมรมประกาศรหัสดาวไปแล้ว นะครับบางท่านเอาไปโพสต์ใน Facebook ส่วนตัว ถามว่าผมเห็นไหมผมเห็น เอาไปโพสต์น้อยอกน้อยใจ เอาไปโพสต์แบบนู่นนี่นั่น ถามว่าผมรู้ไหมผมเห็นไหม ผมเห็นผมรู้ แต่ผมไม่เคยพูด นะครับ บางคนโพสต์ในชมรมเป็นกระแส นะเป็นการสร้างประเด็นขึ้นมานะครับผมก็จำเป็นที่จะต้องขออนุญาตคัดออกไปเลย เพราะว่าถ้ามีการโพสต์ในการสร้างกระแสหรือสร้างความแตกแยก หรือว่าสร้างประเด็นเพื่อให้คนอื่นมานั่งทะเลาะกัน เพื่อให้ชมรมมีการแตกแยกขึ้นมานั่นก็ถือว่าการทำผิดกฎขั้นร้ายแรง เราขอคัดออกทันที